สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ และสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดกว้างครับเวทีสำหรับการแสดงความคิดเห็นทัศนะรวมถึงการให้ข้อมูลข้อเท็จจริง อย่างเป็นธรรมอย่างเป็นกลางในประเด็นที่คนกำลังอยู่ในความสนใจในขณะนี้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องการผลักดันให้มีระบบ สามจี ในประเทศไทยนั้นต้องถือว่าเป็นการพยายามจะปฏิวัติระบบสื่อสารโทรคมนาคมของประเทศนะครับ เรื่องนี้พูดกันมานานแล้วเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ได้เสียทีนะครับ เพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชามีระบบ สามจี ใช้หมดแล้ว ก็ตรงนี้เองครับมีความพยายามที่จะเปิดประมูลในเรื่องของ คลื่นแล้วก็การให้บริการระบบ สามจี โดยกทช.แต่ว่า ติดขัดนะครับศาลปกครองมีคำสั่งนะฮะระงับเรื่องการดำเนินกิจกรรมตรงนี้จน ที โอ ที นะฮะได้ออกมาประกาศว่าจะดำเนินการในเรื่อง สามจี นี้แทนแล้วก็มีการเปิดประมูลในเรื่องนี้ด้วยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรทั้งหมดแล้ว สามจี เนี่ยจะนำไปสู่การปฏิวัติระบบ สื่อสารโทรคมนาคมของบ้านเราได้อย่างไรนะครับวันนี้ สาม ท่านอยู่กับผมครับท่านแรกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที นะครับคุณจุติไกรฤกษ์พันเอกดร.นที ศุกลรัตน์นะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการเพื่อการอนุญาตประกอบกิจการ สามจี ของกทช.และก็รองศาสตราจารย์ดร.ณรงค์อยู่ถนอมครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะพูดคุยกันถึงรายละเอียดทั้งหมดเราพักกันตรงนี้แล้วกลับมาคุยกันเรื่อง สามจี ครับ
มีโอท็อปมา เจ็ดแปด ปีเนี่ยไม่มีแผนเลย
วันนี้น่าจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอด
เป็นการร่วมมือของทั้งภาครัฐและผู้ประกอบการ
ดำเนินการไปในทางเดียวกัน
ถ้ามีแผนมาอย่างนี้มันก็จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้
คิดว่ายุทธศาสตร์นี้จะเป็นประโยชน์กับชาวโอท็อปของเรา
ทำให้คนทั่วโลกได้รู้จัก
ผมคิดว่าแผนยุทธศาสตร์ฉบับนี้จะทำให้โอท็อปไทยมีทิศทางในการก้าวเดินต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันในการที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยจากปัญหาน้ำท่วม เราเหมือนคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันครับ ยามที่ประสบภัยก็ต้องช่วยเหลือฟื้นฟูซึ่งกันและกันครับ และผมขอให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลจะอยู่เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่พี่น้องประชาชนในการที่จะนำให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคจากภัยพิบัติครั้งนี้ให้ได้ครับ
ขับไม่โทร เก้าสิบ ปีที่ห่วงใยจากกลุ่มบริษัทสิทธิผล
กลับมาในช่วงที่สองของเปิดกว้างนะครับต้องเริ่มที่รัฐมนตรีครับทำไม ที โอ ที เพิ่งจะเพิ่งเริ่มมาทำเรื่อง สามจี คือได้คลื่นไปนานแล้วไม่ใช่เหรอฮะกทชเองก็พยายามจะเปิดประมูลอะไรต่างๆนานาจนในที่สุดก็ล้มไปแต่ตรงนี้ ที โอ ที ก็มาประกาศทำแล้วก็เปิดประมูลตรงนี้
ครับ จริงๆเนี่ย ที โอ ที ทำ สามจี นั้นยกเครดิตให้ท่านนทีนะครับ ท่านเคยเป็นทั้งบอร์ดบริหารของ ที โอ ที มาเก่า แล้วเป็นผู้บริหารมาด้วยจริงเริ่มมาตั้งนานแล้ว
ฮะ
แต่เนื่องจากมีการเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนรัฐมนตรี บ่อย
อืม
มันก็เพิ่งมาถึงตกถึงผมที่ผมต้องเร่งทำให้เสร็จ
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นก็เรียนตรงว่า ที โอ ที นั้นก็ตายแห้งไปแล้ว เพราะว่าจะมีการเปิดประมูล สามจี
อืม
คลื่น สามจี ของกทช
ฮะ
แล้วก็โชคไม่ดีของประเทศไทยที่ มีคนไปยื่นคัดค้านนะครับ ก็ทำให้สะดุด
ครับ
พอสะดุดมาปั๊บ รัฐบาลก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงให้ประเทศไทยมี สามจี เกิดให้เร็วที่สุด
อืม
ท่านนทีก็บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเร็วก็แล้วกัน
อืม
นะครับ ก็ ที โอ ที มีใบอนุญาต สามจี อยู่แล้ว
ฮะ
ก็เร่งดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
นี่คือที่มาของมัน
ครับผม
แต่จริงๆโครงการนี้เริ่มมาแล้วประมาณ สองสาม ปี แต่ท่านเป็นผู้บริหาร ที โอ ที แล้ว
ครับ
ครับ
ผมเรียนถามทางดร.นทีครับในฐานะที่กทชมันเกิดอุบัติเหตุอะไรกันแน่คนก็มองว่ารัฐ เขาเรียกว่าอะไรฮะ คัดง้างกันเองจนทำให้ความล่าช้าของ สามจี มันเกิดขึ้นไม่ได้ไม่ได้สักทีในประเทศไทยนะครับ
ครับมันมันมันเป็นประเด็นของการตีความกฎหมายที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าทางกทชเองก็มีความมั่นใจว่าสามารถดำเนินการได้เพราะว่ากทชก็เป็นคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับการออกใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมก็เป็นเรื่องของกทชเพราะฉะนั้นกทชก็มีความมั่นใจว่าสามารถดำเนินการได้นะครับไอ้เรื่อง สามจี ของ ที โอ ที กับเรื่องของการประมูลคลื่นความถี่ สามจี ของกทชนี่แตกต่างกันนะครับก็คือ ในแง่ของกทช.คือการประมูลคลื่นความถี่ให้กับผู้ประกอบกิจการนำไปใช้นะครับในของ ที โอ ที เองเนี่ยเขามีคลื่นความถี่อยู่แล้วการประมูลที่จะเกิดขึ้นนี่คือการประมูลเพื่อจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์โครงข่ายมาเพื่อติดตั้งแล้วก็ให้บริการนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นคนละส่วนกันจริงๆคลื่นความถี่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่บล็อกบล็อกที่หนึ่งเนี่ยเป็นของ
อืม
ที โอ ที ไปตั้งหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ในขณะที่อีกสามบล็อกนั่นคือที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็กทช.ก็คิดว่ามันเป็นคลื่นความถี่เดิมที่สามารถในเมื่อจัดสรรให้ ที โอ ที ไปเรียบร้อยแล้วอีกสามส่วนที่เหลืออยู่ก็ควรที่จะมีการจัดสรรให้กับคนอื่นเพื่อที่จะนำไปให้บริการกับประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
แต่พอมันมีประเด็นเรื่องกฎหมายศาลปกครองท่านคุ้มครองก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าจะได้ทำให้การเดินในโอกาสต่อไปเนี่ยมันมีความมั่นคงนะครับ
อืม ครับ
วันนี้เราก็เห็นได้ว่ามีการผลักดันพรบนะครับอันนี้ก็เป็นเครดิตของทางฝั่งของทางรัฐบาลนะครับที่ท่านได้พยายามเร่งรัดพรบฉบับนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาเฉพาะฝั่งของโทรคมนาคมนะครับฝั่งของกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ก็มีปัญหานะครับ
ฮะ มีปัญหาหมดอืม
พรบฉบับนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็คงที่จะสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ระยะจากนี้อีกสักปีหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าเราจะสามารถเดินไปได้ด้วยความมั่นคงยิ่งกว่าครับ
ครับ คือประเด็นของศาลปกครองวันนั้นย้อนสักนิดหนึ่งหรือคนอาจจะไม่เข้าใจคือมีคำสั่งว่าให้ระงับการประมูลเพราะ
ครับ ครับให้ชะลอไปก่อน
ให้ชะลอไปก่อนเพราะกทช.ไม่มีอำนาจ
อ่าไม่ใช่ครับคือว่าท่านบอกว่าอาจที่จะมีประเด็นปัญหาทางกฎหมายเพราะฉะนั้นให้ชะลอไปก่อนนะครับ
หรือยังไงฮะ แต่ที่แน่ๆคือ
ครับ
ถ้าเป็นกสทช.ซึ่งต้องออกกฎหมายมาเนี่ยนะฮะ ก็จะมีอำนาจเลยใช่ไหมฮะชัดเจน
ครับก็คือเดิมเนี่ยท่าน สงสัยว่าอาจที่จะไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่ามันมีเฉพาะฝั่งของกทช.แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่จะต้องมาทำงานคู่กันเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น
ฮะ กสช.
เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าอาจที่จะมีประเด็นปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็ให้ชะลอไปก่อนนะครับทีนี้กฎหมายใหม่เนี่ยจะเป็นคณะกรรมการชุดใหม่ที่ทำงานได้ครบทั้งฝั่งของกทช.และกสช.เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหากฎหมายที่ศาลปกครองท่านเป็นห่วงก็ ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ก็เป็นกระบวนการใหม่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ
ครับ ครับซึ่ง